สวัสดีครับเพื่อนๆผม NUSRA วันนี้เราอยู่กับรายการ GAME Story กันเช่นเคยนะครับ ถ้าเราพูดถึงเกมออนไลน์ที่อยู่ในใจคนไทยมามากกว่า 20 ปี หลายคนน่าจะนึกถึงเกม Ragnarok Online เกมที่สร้างทั้งความทรงจำ มิตรภาพ และแม้แต่ดราม่ามากมายในอดีต และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนวันวานไปกับเกม Ragnarok Online ก่อนที่จะไปเริ่มกันผมฝากเพื่อนๆกด Like กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ถ้าจะเล่าย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของเกม Ragnarok จริงๆ ต้องเริ่มตั้งแต่ยุคที่เกาหลีใต้กำลังเข้าสู่กระแสเกมออนไลน์เฟื่องฟู ในช่วงปลายยุค 90 ตอนนั้นนะครับบริษัทเกมหลายแห่งเริ่มที่จะหันมาพัฒนาเกมออนไลน์ที่สามารถเชื่อมต่อผู้เล่นหลายพันคนในเวลาเดียวกันได้ ซึ่งสิ่งนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆในยุคนั้น และในบริษัทที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือ Gravity Gravity นะครับเป็นบริษัทพัฒนาและจัดจำหน่ายเกมจากประเทศเกาหลีใต้ที่เริ่มต้นมาจากทีมพัฒนาเล็กๆในกรุงโซล พวกเขามีวิสัยทัศน์อยากจะสร้างเกมออนไลน์ที่ไม่เหมือนใคร และเกมที่ทำให้ชื่อบริษัทโด่งดังไปแทบจะทั่วโลกเลยก็คือ Ragnarok Online เกม Ragnarok Online นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนมันฮวาของลีมยองจินที่ใช้ชื่อว่า Ragnarok หรือชื่อเต็มๆว่า Ragnarok Into the Abyss ซึ่งมันเป็นมันฮวาที่เล่าถึงการผจญภัยในโลกแฟนตาซี ที่ได้รับอิทธิพลมาจากตำนานนอร์สและการต่อสู้ต่างๆมากมาย และในยุคสมัยนั้นนะครับการ์ตูนอย่าง Ragnarok เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักอ่าน และได้รับการตีพิมพ์ออกมาอีกหลายภาษารวมถึงภาษาไทยด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยความโด่งดังของการ์ตูน Ragnarok เนี่ยทำให้ค่ายเกมอย่าง Gravity นะครับสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ และในที่สุดทางค่ายก็ตัดสินใจที่จะลองพัฒนาเกม Ragnarok ดู Gravity นะครับใช้เวลาพัฒนาเกมอยู่พักใหญ่ๆเลยครับ โดยตั้งใจให้ Ragnarok Online เนี่ยเป็นเกม MMORPG ที่มีจุดเด่นเรื่องกราฟิกที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากในยุคนั้นนะครับเกมออนไลน์ส่วนใหญ่จะเลือกใช้ภาพแบบ 3D Polygon ทั้งหมด แต่ Ragnarok Online นะครับเลือกที่จะใช้การผสมผสานระหว่างตัวละคร 2D ที่น่ารักสดใส คล้ายกับการ์ตูนที่วาดด้วยมือนะครับผสมกับฉากหลังและสิ่งก่อสร้างที่เป็น 3D ทำให้เกมนะครับดูโดดเด่นและมีเสน่ห์เฉพาะตัวมาก อีกทั้งนะครับในตอนนั้นนะครับยังทำให้เกมเนี่ยสามารถรันบนคอมพิวเตอร์ที่ไม่แรงมาก ซึ่งในสมัยนั้นนะครับถือว่าเข้าถึงผู้เล่นได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ โดยในช่วงนั้นนะครับค่ายเกมอย่าง Gravity เนี่ยถึงกับต้องไปทาบทามลีมยองจินมาเป็นผู้ช่วยพัฒนาเกมเพื่อให้เกมนะครับออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด และอย่างที่รู้กันนะครับตัวเกมได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดเลยทำให้คุณลีมยองจินเนี่ยหยุดเขียนการ์ตูน Ragnarok ไว้ที่เล่ม 10 และหันมาจริงจังกับการเป็นผู้ช่วยพัฒนาเกมแทน หลังจากที่พัฒนามานานพอสมควรนะครับ Ragnarok Online ก็เปิดทดสอบแบบ Closed Beta ครั้งแรกในประเทศเกาหลีใต้เมื่อปี 2001 นะครับ แม้จะเป็นช่วงทดสอบแต่กระแสการตอบรับเนี่ยคือดีเกินคาดเลยนะครับ มีผู้เล่นจำนวนมากนะครับแห่เข้ามาลองระบบใหม่ในช่วงแรกนะครับอาจจะยังดูไม่สมบูรณ์นักนะครับ แต่สิ่งที่ผู้เล่นชื่นชอบก็คือความอิสระในการเล่นนะครับ ความน่ารักของตัวละคร และโลกกว้างที่เต็มไปด้วย monster มากมาย และด้วยทั้งหมดนี้นะครับทำให้ Gravity เนี่ยเร่งพัฒนาตัวเกมต่อ จนสามารถเปิดให้บริการจริงได้ในปี 2002 และ Ragnarok Online นะครับก็กลายเป็นหนึ่งในเกม MMORPG ที่ฮิตที่สุดในเกาหลีใต้ในเวลานั้นเลยนะครับ ความสำเร็จในเกาหลีใต้นะครับทำให้ Ragnarok Online เนี่ยเริ่มถูกขยายไปยังประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยในไทยนั้นนะครับบริษัทเอเชียซอฟได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดให้บริการ ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของวงการเกมออนไลน์ไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในเวลานั้นนะครับยังแทบไม่มีเกมออนไลน์แบบ MMORPG ที่เปิดให้บริการอย่างจริงจังมาก่อนเลยนะครับ Ragnarok Online เนี่ยจึงกลายเป็นเกมแรกของใครหลายๆคนนะครับ ที่ทำให้พวกเขารู้จักคำว่าเกมออนไลน์ Ragnarok Online นะครับเปิดทดสอบแบบ Closed Beta ในประเทศไทย ครั้งแรกในช่วงปี 2002 นะครับก่อนที่จะเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการในเดือนถัดมา บรรยากาศตอนนั้นนะครับทั้งสนุกและคึกคักมาก เพราะการเล่นเกมออนไลน์ในยุคสมัยนั้นนะมันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยคือต้องไปนั่งที่ร้านเกมนะครับเพราะว่าเน็ตที่บ้านเนี่ย คือถ้าเปิดเน็ตมันใช้โทรศัพท์ไม่ได้ และสิ่งที่ทำให้ Ragnarok เนี่ยมันโด่งดังมากๆในไทยในตอนนั้นเลยนะครับก็คือการที่เราได้เจอเพื่อนๆที่รู้จักหรือว่าไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับและมาตี monster ด้วยกันในโลก Ragnarok เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นสุดๆในตอนนั้นเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้ Ragnarok Online นะครับฮิตแบบถล่มทลายในไทยนะครับมีหลายปัจจัยมากๆนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือระบบอาชีพที่หลากหลายนะครับการที่ผู้เล่นนะครับสามารถเลือกเส้นทางชีวิตในเกมได้เองแบบนี้นะครับทำให้เกมเนี่ยมันมีเสน่ห์และมีความหลากหลาย อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้เกิดสังคมภายในเกมที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ และเกมนี้นะครับเป็นเกมแรกเลยนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันเองได้ ซึ่งบอกนะครับว่าในสมัยนั้นอ่ะเกมออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันเองได้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เกม Ragnarok Online เนี่ยฮิตแบบถล่มทลายในไทยเลย อีกระบบหนึ่งนะครับที่เป็นตำนานของ Ragnarok Online เลยก็คือระบบ Guild War หรือ War of Emperium ที่เปิดโอกาสให้กิลด์ผู้เล่นนะครับมาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงปราสาท ความสนุกของ Guild War นะครับไม่ได้อยู่แค่การต่อสู้อย่างดุเดือดเท่านั้นนะครับ แต่ยังอยู่ที่การร่วมแรงร่วมใจกับเพื่อนๆในกิลด์นะครับการวางแผนเชิงกลยุทธ์และความรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อเราได้สามารถยึดครองปราสาทสำเร็จนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยยังจดจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเพลงประกอบของเกมเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ตราตรึงใจผู้เล่นมาหลายยุคหลายสมัยเลยนะ เพลงหลายเพลงเช่นเพลงประจำเมืองพอนเทล่าหรือว่าปายอนนะครับกลายเป็นเพลงที่ใครฟังเนี่ย ต้องรู้สึกถึงบรรยากาศในวันเก่าๆในร้านเกมทันทีเลยนะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จในทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเนี่ย Ragnarok Online เนี่ยก็ขยายไปยังหลายประเทศทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น อเมริกา และอีกมากมายนะครับรวมถึงมีการแตกลายเนี่ยไปทำเกมบนเครื่องคอนโซลเช่น Ragnarok DS ในปี 2008 และยังมีการพัฒนาเกมมือถือหลายภาคนะครับในช่วงหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น Ragnarok M Eternal Love Ragnarok Origin และ Ragnarok X นะครับที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า 20 ปีแล้วนะครับ Ragnarok Online เนี่ย ก็ยังคงมีฐานผู้เล่นที่เหนียวแน่นและยังถูกพูดถึงเสมอในฐานะตำนานเกมออนไลน์ของยุคบุกเบิกนะครับคือมันไม่ใช่แค่เกมนะครับแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตของใครหลายๆคนเลยนะครับบางคนน่ะได้เจอเพื่อนใหม่บางคนได้เจอแฟนจากคนในเกมนะครับบางคนได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมครั้งแรกจาก Guild War และบางคนนะครับ ถูกโกงครั้งแรกในเกม Ragnarok นะครับ Ragnarok Online เนี่ยนะครับมันจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมที่เล่นแล้วสนุกนะครับแต่มันยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของใครหลายๆคนด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจะพูดว่า Ragnarok Online เนี่ย คือหนึ่งในเกมที่สร้างปรากฏการณ์และหล่อหลอมสังคมเกมเมอร์ในไทยเนี่ยก็คงไม่เกินจริงนะครับเพราะว่ามันได้สร้างทั้งชุมชนความสัมพันธ์และความทรงจำที่ยังอยู่กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และเพราะมันผ่านมาถึง 20 ปีแล้วนะครับทางค่าย Gravity เนี่ยจึงมั่นใจมากนะครับที่จะเปิดตัว Ragnarok Online 3 จากที่ผมฟังรีวิวมาจากหลายๆคนที่ได้เล่นมานะครับต่างก็บอกเหมือนกันเลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครยังจำกันได้นะครับในปี 2013 เนี่ย Ragnarok Online 2 เนี่ยได้ทำเราไว้เจ็บแสบมากนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเป็นภาค 3 นะครับแฟนเกมอย่างผมนะครับหวังว่ามันจะออกมาดีพอที่พวกเรานะครับจะไม่ย้อนกลับไปเล่นภาคแรกกันอีกนะครับ รอบนี้นะครับตัวเกมภาค 3 เนี่ยจะมีกราฟิกที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับแต่ยังคงรักษากลิ่นอายของเกมภาคแรกไว้ได้อย่างดีนะครับคือผมก็ไปฟังเขามาอีกทีนะ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยเหมือนกัน แต่จากที่ดูผ่านนะครับผมว่าภาพเกมเนี่ยมันออกแนวคล้ายๆเกม Tree of Savior นะครับ แต่ว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามกับเกมนี้นะครับผมก็ยังคงพูดเหมือนเดิมเสมอนะครับว่าพวกเราจะเข้าไปเล่นเกมนี้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะทำออกมาดีหรือไม่ดีนะครับพวกผมนะครับจะ support Ragnarok เสมอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับ Game Story EP Ragnarok หากเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกด Like และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับ Game Story EP หน้าจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ